ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ตุ๋ยเรานะครับบุรีรัมย์ได้เพาะไก่นะครับ ออกมาชื่อเจ้าแดงเบเล่นะครับ วันนี้สอสนั่นฟาร์มเสี่ยขาวได้นำมาชนไก่ทองอินเตอร์เดิมพัน2 ล้าน 2นะครับพี่ตุ๋ยคนนี้เป็นคนเพาะขึ้นมานะครับเราฟังพี่ตุ๋ยบอกพี่น้อง FC หน่อยมีทุกวันหน่อยว่าพ่อแม่ พ่อใส่เลือดอะไรแม่ใส่เลือดอะไร
แดงเบเล่นะครับ
แดงเบเล่อ่ะ
พ่อเขานะครับเป็นสายเยซิ่งครับ
เบียซิ่ง
เยซิ่งของเสี่ยเบิร์ดนะครับ
ครับ
แต่สายแม่นะครับก็คือสายลือลั่น
เอาลือลั่น
ของเบิร์ด
ซื้อลูกไก่ไปใช่ไหมลูกไก่อะไรแล้วตัวพ่อนี่ซื้อไก่หนุ่มไปปะ
ใช่ครับ
ตัวพ่อจะเป็นไก่หนุ่ม ตัวแม่จะเป็นลูกไก่ซื้อไปแล้วมาเกิดที่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ได้ชนทั้งหมดกี่เที่ยว
9 ไฟ
9 ไฟนี้นะครับก่อนหน้านี้นี่ขายให้เสี่ยขาวมาเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ยัง
อันนี้ให้มันตีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ให้มันตีนะครับแข้งโหดมากใครอยากได้น้องๆนะครับไปตามที่พี่ตุ๋ยได้เลยเบอร์โทรอะไรพี่
084
084
440ครับ
440
240ครับ
240ขออีกทีหนึ่งเบอร์โทร
084
4
440
440
6240
6240ใครอยากได้สายพันธุ์เจ้าแดงเบเล่มีที่เดียวที่พี่ตุ๋ยบุรีรัมย์นะครับไม่ต้องโทรมาที่มีสุวรรณผมไม่มีขายอยากได้ของแท้ต้องพี่คนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นขวัญและกำลังใจให้นะครับรับปากให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับเฮงๆความฝันของใครหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนเพราะไก่ออกมาได้ชนเงินล้านแล้วชนะถือถ้วยดีใจไหม
ดีใจครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับ